คือคราวที่แล้วว่าเราใช้กิฟเพนเราใช้ เอฟ สิบหก ใช่ไหม เออแต่เราไม่ใช้ตัวนี้ แต่กูก็แปลกใจไง พอดีประเทศไทยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการการทิ้งระเบิดคราวที่แล้วเนี่ยน่าจะใช้รุ่นพวกนี้ คุณเชื่อไหมเนี่ยจีนเพิ่งให้มาเนี่ย ไอ้เหี้ยเราบอกอยากได้จีนแม่งให้เลยอ่ะตอนนี้สหรัฐอเมริกากับสิงคโปร์มันคุยกันรู้เรื่อง เหลือแต่ไทยกับอินโดเท่านั้นที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับถ้าเกิดอินโดเล่นด้วยกับสหรัฐ ก็เหลือแต่เราฝ่ายเดียวแล้วทีนี้จีนต้อง จีนต้องโอ๋เราเลยนะเราขอเหี้ยอะไรจีนก็ต้องให้ เพราะถ้าไม่งั้นนะนะ เราด้วยอินโดด้วยสิงคโปร์ด้วยจับแท็กมือกันนี่นะปิดช่องแคบมะละกาจีนก็ตายแล้วตายสนิทเลยปิดแม่งวันนี้พรุ่งนี้จีนตาย และที่สำคัญที่สุด สหรัฐแม่งต้องการที่จะเอาน้ำมันเนี่ยนะครับเอาไว้ไปทำสงคราม เพราะว่าการการทำสงครามต้องใช้น้ำมันเป็นโอเป็นยุทธปัจจัยหลักๆเลย หนึ่งหนึ่งเนี่ยน้ำมันต้องมีแน่นอนสองอาวุธ คุณถ้ามีอาวุธน้ำมันคุณไม่มีคุณทำคุณก็ทำอะไรไม่ได้แต่สหรัฐอเมริกาเขาต้องทำตรงนี้ เขาต้องการปิดล้อมจีนเอาไว้ไม่ให้จีนมีอิทธิพลแผ่ลงมาตรงทะเลจีนใต้ ใช่ไหมครับพี่เมย์ ป๋าครับจีนจะทำอะไรกับเขมรบ้างครับก็ตอนนี้ก็ส่งเครื่องบินมาให้เราละแปดลำไง <laughs> ส่งเครื่องบินแปดลำ นะครับแล้วถามว่าจีนกลัวสหรัฐไหมต้องถามงี้ จีนกลัวอังกฤษไหมต้องถามอย่างนี้เขาไม่กลัวกันนะ และรู้ไว้ด้วยว่าสงครามยูเครนกับรัสเซียที่แม่งไม่จบกันมาสามปีเนี่ยนะครับมันไม่ได้ตั้งใจรบกันจริงๆหรอกผมจะบอกให้ไอสัตว์เล่นกันยาวๆนะครับเล่นเกมเนี่ยเล่นกันยาวยูเครนกับไอยูเครนกับไอเนี่ยรัสเซีย เพราะอะไรรู้ว่าจริงๆยูเครนน่ะมันน่าพังไปนานแล้ว ยูเครนมันสู้รัสเซียไม่ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้ แต่ที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอเมริกา อเมริกาแม่งส่งอาวุธไปให้ ส่งเครื่องกระสุนไปให้ส่งอาวุธไปให้ส่งโดรนไปให้ อเมริกาแม่งหมดกับเรื่องพวกนี้ไปเยอะ แล้ววันนี้สิ่งที่ส่งไปให้ยูเครนเนี่ยไอสัตว์ไม่ได้ซื้อเงินสด เจ็ดแม่มันไปติดเขามามันไปมันไปเอาเขามาก่อนบอกยืมก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูชนะได้แล้วกูหาเงินคืนมึงไอ้พวกบริษัท ค้าอาวุธอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยพวกรถขายรถถังบริษัทอะไรวะ ฮอกทาวเวอร์หรือฮอกทาวเออร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ฮอกอายหรือจำชื่อไม่ได้แล้วบริษัทฮอกอายมันผลิตรถถังให้กับอเมริกาเนี่ยไอ้พวกนี้ผลิตเสร็จให้ให้รัฐบาลยืมให้รัฐบาลยืมเบิกไปก่อนเบิกไปก่อนแปะเอี่ยวลงบัญชีไว้ถึงเวลาแม่งไม่คืนเงินไงแล้ววันนี้อเมริกามันจะอยู่ไม่ได้เพราะติดหนี้เพียบหนี้อาวุธสงคราม อะไรต่างๆและประชาชนมันต้องใช้น้ำมันเยอะ เวลาหน้าหนาวทีคุณคิดดูประชากรคุณเท่าไหร่อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้นะ ถ้าไทยตอนนั้นยอมสู้เนี่ยอย่างที่ผมพูดนะอย่าไปกลัวมัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณเชื่อผมว่า อเมริกาไม่กล้าจัดเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันไม่กล้าหรอกคุณดูอย่างประเทศบราซิลเนี่ยประชากรเท่าไหร่ ประเทศไทยแม่งเกือบแปดสิบล้านคนตอนนี้ แล้วคุณคิดดูการนำเข้าสินค้าของสหรัฐมาในไทยไม่ใช่น้อยนะเยอะนะ ไม่ใช่น้อย แต่เรามันไปฟังข่าวด้านเดียวไงฟังว่าเราเนี่ยได้ดุลการค้าจากสหรัฐมาหลายหมื่นล้านดอลลาร์ เป็นแสนล้านดอลลาร์เราไปฟังขาเดียวไงคือเราฟังขาเข้าไอสัตว์ขาออกเราไม่ได้ฟัง จริงๆแล้วเราเราเราเอาของสหรัฐมาขายในบ้านเราเนี่ยเยอะมากเยอะมากๆก็รู้อยู่ว่าคนไทยรวยเหี้ยติดแบรนด์เนม ใส่รีวายกระตวงเป็นแสนก็มี ที่เหี้ยก็โตตัวเป็นหมื่น แม่งหลุยเอ่ยเหี้ยอะไรเอ่ยแม่งเต็มไปหมด ไอโฟนไอโฟนทำไมไม่ใช้ไอโฟนไอโฟนของจีนแต่ไอโฟนของอเมริกา ประเทศเรานำเข้าสินค้าของเขามาเยอะนะพี่แมทน้องโน้ตสวัสดีนะครับ เออพี่ยุทธนะครับสวัสดีฮะ เออนะครับ เออฮอกอายฮอกอายบริษัทฮอกอายใช่ใช่ใช่ นะครับที่ผลิตรถถังอ่ะนะครับเอออยากอยากกินกาแฟกับไข่ลวกจังเลยอ่ะ เดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน ฮัลโหล เออโอนตินร้อน แล้วก็ไข่ลวกสักฟองนะ ลงมาเลยอืม <laughs> แล้วใครโดเนทมาแจ้งให้ทราบด้วยนะ <laughs> รุ่นนี้แค่ยกหูไม่ต้องมีสายไร้ปุ่มกด สายตรงเลยนะครับ <coughs> ทุกคนต้องช่วยเปิดความจริงนี่เรื่องจริงที่ผมพูดมาเนี่ยหรือบางคนก็จะหาบอกไอ้หนุ่ยมึงรู้มากเย็ดแม่มึงจบอะไรมาบอกมึงไม่ต้องมาถามกูว่าจบอะไรมากูไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ แล้วกูไม่ได้จบการตลาดและการโรงแรมเหมือนนายก แต่สิ่งที่กูพูดเนี่ยคือคนที่ไม่จบอะไรมาแล้ว มันพูดเรื่องจริง มันพูดแบบไม่ต้องมีไม่ต้องมีเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมายาคติไม่มีไม่เหมือนนะครับ เลี้ยงไข่ป๋าไปแล้วนะห้าสิบบาทอู่ขอบคุณพี่ตามมาก อืม <coughs> นะครับขอบคุณมากนะครับพี่ตามนะฮะ ทหารไม่ใช่ใช้ให้มันไปคุยและยอมตัดหน้าอะไรแผนการทหาร ลองถึงงงนะครับเออนะครับ จริงไหมเออนะครับ Good morning นะครับอร่อยครับโอวัลตินกับไข่ลวกตอนเช้าบำรุงร่างกายเฮ้ยใครอายุ ใครที่น้องชายไม่ไหวเนี่ยนะ ผมเนี่ยให้รีบแดกไข่ลวกเลยนะไข่ต้มก็ได้ไข่ทอดก็ได้มึงต้องแดกไข่นะ ถ้าไม่แดกไข่มาเนี่ยสักวันคือน้องเพลีย <laughs> ถึงวันนั้นจะรู้สึก นะครับพี่มนเทียนนะครับสวัสดีนะฮะ ผมจบไสยศาสตร์ครับป๋าผมจบดีไอคอนมาครับ อ๋อไอ้เหี้ยดีไอคอนเป็นไงบ้างวะแซมเสริมได้ข่าวว่าออกมาแล้วนี่ <coughs> นะครับพี่ลิกสวัสดีนะครับเออขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ เราเข้ากับเขมรอ๋อครับ เราเขาไม่ได้เข้ากับเขมรหรอกแต่เขาไม่ได้ทะเลาะ คือเรากับเขมรมันก็งองแงงงองแงงกันนะไม่มีอะไรแต่เมื่อวานนี้เราเดินทางไปจีนไปให้กำลังใจจีนแล้วไปพูดกับ ผู้บัญชาการทหารบกลาวเดินทางไปจีนไปให้กำลังใจบอกว่าท่านเห็นแล้วหรือยังว่าใครสนิทใครที่จงรักภักดีกับท่านกราบขอบพระคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับเอ่อ เอ ที หก นะครับวูเอ่อวูโทลีนจากอเมริกาเราสั่งมานานแล้วครับประจำการที่เชียงใหม่หกลำรวมเป็นแปดลำนะครับเห็นว่าจีนส่งมาให้เราอีกแปดลำนะเป็นของจีนเนี่ย อันนี้จริงเท็จเนี่ยผมดูจากข่าวมานะก็เล่าให้ฟังแต่ผมเชื่อว่าจีนเขามีแผนลึกๆอยู่ในใจ เขามีแผนอยู่คือเขาไม่ปล่อยให้อเมริกามาทำอย่างนี้ โอ้โหแม่งธรรมดาซะที่ไหนนะบอยหวัดดีนะครับฉลองปีใหม่อีกไหมป๋า นะครับใจเย็นใจเย็นนะฮะพี่วันลบสวัสดีครับป๋าชอบฟังสนุกครับได้ความรู้เกี่ยวกับเขมรด้วยขอบคุณพี่วันลบนะพี่ท็อฟฟี่นะเครื่องบินขนาดเล็กล่องหนพลังจีเหนือเสียงครับ ไอเอทีไอไอเอทีหกเนี่ยนะ เอ่อนาปาล์มไฟไหม้โหมเลยนะป๋าใช่เวียดนามที่แม่งโดนไง พี่ original นะครับให้มาโดยความแค้นล้วนๆตอนนี้ขอเฮียอะไรจีนก็ให้ ตอนนี้ ก็ในเมื่อแต่ผมเป็นห่วงฮุนเซนนะผมบอกตรง เป็นห่วงมากเลย นะครับเป็นห่วงอยู่นะแสงพี่แสงจันทร์นะครับพี่แสงสีดีนะฮะ พี่สมชาญนะครับพี่สุภาษิตนะเราเกิดเรื่องกับเขมรวันนี้ก็เพราะจีนมันมันไม่ใช่หรอก ถามว่าโดยโดยโดย คืออย่างนี้ จีนน่ะ ต้องต้องต้องวางหลักไว้ก่อนนะ จีนเป็นเป็นประเทศที่เขา ไม่ค่อยอยากจะทำสงครามเขาอยากจะขายของ แบบรัสเซีย ตอนนี้ไม่มีประเทศไหนที่อยากทำสงครามเหมือนสหรัฐนะ ผมเล่าให้ฟังก่อนนะ ดูเกาหลีเหนือดิ เกาหลีเหนือแม่งบ้าๆบอๆมันยังไม่อยากทำสงครามเลย มันก็บ้าๆของมันอยู่ในประเทศอ่ะ ฉะนั้นจีนเนี่ยผมบอกมาเป็นปีแล้วผมบอกว่าจีนมันเป็นประเทศที่ไม่ชอบทำสงคราม นะครับเพราะวันนี้สงครามเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ก่อให้เกิดรายได้ แต่จีนเนี่ยแม่งอยากจะขายของก็คือขายอาวุธอ่ะพูดง่ายๆว่าจีนขายอาวุธ วันนี้เนี่ย จีนมีจีนมีเจไอจีนมีเจอะไรวะสักอย่างหนึ่งเป็นตัวใหม่เลยอ่ะ ที่เอาไว้เอาไว้ต่อกรกับยี่สิบสองแรปเตอร์ เนี่ยผมเพิ่งไปเห็นมาเมื่อวันก่อนหรือไงนั่นน่ะ ราคาถูกกว่าคุณภาพดีกว่า นะครับเฮียฮุนหวัดดีนะฮะ เออนะ เกิดเรื่องฮุนสองเกีย นะครับครับนำเข้าสหรัฐนะเพราะเห็นว่ารัฐบาลครับมันอ่อนแอ คือมันเป็นเรื่องของการที่ สหรัฐเนี่ย นะครับสหรัฐเขาต้องการทำสงคราม นะครับเขาต้องการลากรัสเซียลากจีนลากเกาหลีเหนือลากพวกตะวันออกกลางมาทำสงครามเพราะเขาเช็คแล้ว พี่เพียงหวัดดีนะครับเอ่อ เจ สามสิบห้า ใช่ไหมมันมันมีอีกนะมันมีอีกรุ่นหนึ่ง ไอ้ เจ สามสิบห้า เนี่ยมันมาแข่งกับ เอฟ สามสิบห้า และไอ้คนที่ไปขโมยแปลน เอฟ สามสิบห้า ไปให้จีนก็ติดคุกไปแล้ว <laughs> เป็นคนจีนเหมือนกันโอ้โหแสบชิบหายเลย <coughs> พี่ธนกิจพี่อมรินทร์ เจ ห้าสิบ ป่ะ น่าจะใช่มึงมันมีตัวล่าสุดเลยเนี่ย เป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ห้า ที่แม่งล่องหนได้ราคาถูกกว่าแม่งกะทำขายเลยอะ อะไรเนี่ยที่ผมเจอมาเมื่อวานหรือเมื่อหรือเมื่อวันก่อนเมื่อผมไปดูมาแล้วผมไปเห็น นะครับนั่นแหละแต่ผมจำรุ่นมันไม่ได้คือต้องขอโทษจริงๆนะถ้าใครเป็น เอฟ ซี กูเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าเออป๋าจำไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้ไม่แน่ใจเพราะวันๆแม่งมีอะไรต้องทำเยอะเฮียก็เลยลืม นะพี่มนูนนะครับพี่เพียงนะครับเออนะฮะ อืม นะ เออนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆรอบห้องจากพี่เพียงนะ เออ เจ ห้าสิบ ล้ำมาก คือพูดง่ายๆขึ้นบินปุ๊บมึงเห็นเลยข้างหน้ามีอะไร <laughs> แม่งเห็นก่อนล่วงหน้า สามสี่ร้อย กิโลเมตรอะ เทคขึ้นไปแป๊บเดียวเองอะมันเห็นหมดเลยแล้วไอ้ ไอ้เครื่องบินลำเนี่ยเอาผมเอาสมมุติว่าเป็น เจ ห้าสิบ ก็แล้วกันนะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าพี่ตามสวัสดีนะครับพี่สุภกรสวัสดีครับ ไอ้ เจ ห้าสิบ นะพี่วาลีสวัสดีนะครับ มันขึ้นปุ๊บเนี่ยมันเห็นข้างบนหมดเลยนะ เห็นเหมือนกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และที่สำคัญ นะฮะที่สำคัญ มันสามารถคุยกับตระกูล J ได้เกือบทุกลำเลยที่ที่ถ้าเกิดลำไหนอย่างเช่น เจ สิบ ซี เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ ค่อนข้างจะเอ่อ เก่าไปสักนิดนึงแต่ว่าไม่มากนะครับ เจ สิบ ซี ยังสามารถทำงานได้ดีอยู่แล้วก็ เอฟ ที จี สองพัน ของจีนเนี่ยคือไอ้ไอ้ลำเนี่ยมันคุยกับทุกลำได้หมด แล้วรุ่นไหนที่เป็นเครื่องบินรุ่นเก่าๆแต่อัปเกรดนะครับอัปเกรดซอฟต์แวร์มันก็จะคุยกับไอ้ลำนี้ได้คือพูดง่ายๆว่าไอ้นั่นเห็นลำหนึ่งทุกลำแม่งเห็นหมดเลยอะนะครับพี่วัชรพลนะพี่ก๊อตนะครับพี่ ชัยมงคลนะครับพี่โจ๊กเกอร์สวัสดีนะครับ จริงว่า นะมัน วันนี้ เราจะบอกว่าจีนไปก่อสงครามเรามีเรื่องเพราะจีนเนี่ยมันไม่ถูกนะ อย่าเรียกว่าไม่ถูกเลยเรียกว่าไม่ใช่เลยดีกว่า ไม่น่าจะใช่ นะครับเรามีปัญหาก็เพราะสหรัฐอเมริกา พี่อินฟินิตี้สวัสดีนะฮะ ถามว่าอเมริกาเนี่ยว่าผมพูดไปเดี๋ยวก็มันก็ไปซ้ำบูบลูปเดิมแต่ว่าอ่ะย้ำสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน อเมริกาเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่การทำสงครามอิรักคูเวตแล้ว อิรักอิหร่านนี่ก็ เริ่มต้นจากอิรักกับอิหร่านเลยหลายสิบปีเลยนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยนะครับทำสงครามแล้วใช้เงินในการทำสงครามเนี่ยเยอะมากมันจบไปทีนึงแล้วนะ ที่อเมริกางอนแง่นงอนแง่นกับสงครามเวียดนามเนี่ย นะครับอเมริกาจบไปทีนึงแล้วแล้วตอนหลังเนี่ยคุณรู้ว่าทำไมทำไมอเมริกาถึงก่อสงครามตัวนี้ ประเทศเขมรเนี่ยนะครับมันกลายเป็นสนามรบตัวแทนนะวันนี้ ลุงหนวดนะครับพี่ประวิตรสวัสดีนะฮะ มันกลายเป็นสนามรบตัวแทน